สวัสดียามเช้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้คนส่องป่ากับยายเกดบ่ได้เข้าป่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้พักผ่อน และยายเกดก็ ดีใจนำพี่น้องมื้อนี้ ดีใจที่ได้ โล่พี่น้องเป็นโล่เงินจาก YouTube หรือว่าโล่แสนซับล่ะพี่น้อง คนส่องป่ากับยายเกดก็ ขอขอบคุณทุก กำลังแรงใจจากพี่จากน้องกับพี่น้องถึงได้มีมื้อนี้
ที่ยายเกดกับคนส่องป่ามีมื้อนี้มีวันนี้ก็ย้อน FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าจังไดก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ
เป็นอีกหนึ่งรางวัลความภาคภูมิใจที่พี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพี่จากน้องและพี่น้องวันที่1 กรกฎาคมนี้น้อยยายเกด
แม่นจ้า
มื้อแรกของเดือนกรกฎาคมพี่น้องเป็นมื้อสันวันดีเด้อพี่น้องวันนี้ ยายเกดก็ได้รับโล่
โล่เงินเนาะจ้า
เงินจาก YouTube หรือว่าโล่แสนซับล่ะพี่น้องหรือก็ อีกชื่อนึงก็ YouTube Silver Award พูดได้ <laughs> ก็ดีใจหลายพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุก ไลค์ทุกแชร์ล่ะพี่น้องที่ทำให้คนส่องป่ากับยายเกดมีมื้อนี้ มื้อนี้ก็เลยบ่เข้าป่าเด้อพี่น้อง ก็สิพากันทำบุญทำสังฆทาน นำไปถวายอยู่วัดพุ่นละพี่น้องมื้อนี้ ร่วมทำบุญนำกัน ก็มีพี่มีน้องน้องนุ่งตนา สาวปอบก็ร่วมทำบุญนำกันพี่น้องมื้อนี้แล้วก็น้องนุ่งอยู่พิน FC ทาง สหรัฐอเมริกาพี่น้องเจ้าของร้านอาหาร ร้านหน้าไทยมันก็มี ส่วนรวมบริจาค รวมทำบุญสังฆทานเทื่อนี้นำพี่น้องเป็นเงิน 3,000 บาท ก็สิใส่ซองถวาย แล้วก็ซื้อพวกเครื่องดื่มสารพัดนะเนาะยายเกด
แม่นซื้อกับข้าวกับน้ำ
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนำเอามาเฮ็ดบุญนำกันพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เข้าป่าเข้าดง ร่วมทำบุญนำกันมื้อนี้ ตอนนี้ทีมงานข้างนอกก็พากันจัดเตรียมหาอาหารอยู่พี่น้อง ไปเตรียมยายเกดเนาะ
จ้า
มื้อนี้ทีมงานบ้านคนส่องป่าบ่ได้เข้าป่าเด้อพี่น้อง พากันหุงหาอาหาร จัดเตรียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินล่ะพี่น้อง มื้อนี้ที่พายายเกดกับน้องนุ่งทีมงานแล้วก็ญาติพี่น้อง ทำบุญสังฆทานพี่น้องถวายสังฆทาน ญาติพี่น้องน้องนุ่งกะ มาร่วมหลายคนหลายท่านอยู่เด้อพี่น้องกลับเมื่อแล้วก็มีเพิ่นมาเฮ็ดกับข้าวตั้งแต่ดึกๆพุ่น
อีกสัก2 ปี ปีเดี๋ยวอีกปีหนึ่งเบียร์จะได้เหมือนกันได้เนี่ย
บ่าวไทยบ่าวไทยอยากได้คือกัน
เบียร์บ่าวไทยก็อยากได้คือกันเนี่ยครับ
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
อีกสัก2 ปี
<laughs> บ่าวไทยไอเดินป่ากับบ่าวไทยล่ะพี่น้องเป็นลูกหลานคนส่องป่านี่ล่ะ สาวเปียพุ่น ร่วมทำบุญนำกันพี่น้องมื้อนี้ พุ่นน้องนุ่งผู้หนึ่ง สาวปอบ
สวัสดีค่ะ
ไสตานาบาดนี้
ตอนนั้นน่ะ
ทีมงานกันที่ลงวัดพุ่นล่ะพี่น้องถวายสังฆทานนำกันมื้อนี้ นี่ก็ตานาพี่น้องร่วมทำบุญนำกันละมื้อนี้
มาฉลองโหลเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะโหลเงิน
โหลเงิน ตานาก็สิได้เร็วๆนี่คือกันล่ะ
ตานาโหลทอง
โหลทองได้บ่ เอาสั่นเลยบ่ขามเงินไปเลยบ่
ถามเลยบ่
ของเงิน
กำลังพากันจัดเตรียม ของเดินทางลงไปวัดล่ะพี่น้องตอนนี้ ได้เวลาแล้วบ่พ่อใหญ่จาน
แล้ว ขี่มอไซค์แล้วค่ะ
ไปพร้อมแล้วพี่น้องมาเนี่ยเดินทางลงไปวัด ไปร่วมทำบุญสังฆทานนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ เอ้า ยายก็ไปพ่อยาย ฮอดวัดแล้วพี่น้องมา ลงมาฮอดวัดพี่น้องบัดนี้ก็จัดเตรียม
เบิ่งอยู่คู่มื้อ
จัดเตรียม อาหารหวานข้าวแล้วพี่น้องถวายสังฆทาน
คุณมาสังฆทานพี่เต็มหม้อมีแต่แนวหลายๆ มีแต่แนวหลายๆคุณน่ะ โอ้
ของหวานก็มีเนาะ
ของหวานก็มีเบิดทุกอย่าง ผลหมากรากไม้ผักหญ้าเขาคนมีเบิด
ทำบุญนำกันพี่น้องมื้อนี้ นี่ก็ FC ได้เสื้อแดงนี่ เสื้อแดงก็ FC ได้นี่
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
เบิ่งคู่มื้อเนาะ
โอ้ย ติดตามคู่มื้อเนาะ
เบิ่งให้ทุกมื้อ บ่เบิ่งหยัง เบิ่งแต่คนเก็บเห็ด
เบิ่งแต่เก็บเห็ด
ขอบคุณหลายๆ ครับ
อีหลีตัวละ เบิ่งแต่เก็บเห็ดได๋ บ่เบิ่งหยัง
จุดเลยบ่ คนถนัดซ้ายเนาะ
ครับ Mayaṃ bhante passāmi saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāmi saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ผู้ว่าอาจารย์เยี่ยมไปกรุงเทพฯ
ตอนนี้ก็ถวายสังฆทานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มานี่การทำบุญสังฆทาน มีพี่น้องญาติมิตร <coughs> น้องนุ่งมาร่วมหลายคนหลายท่านอยู่เด้อพี่น้อง ส่วนน้องนุ่ง FC บางคนที่เพิ่นอยู่ทางเมืองนอกเพิ่นก็บริจาคโอนผ่านบัญชีธนาคารมาร่วมทำบุญนำคือกัน ให้ยายเกดแล้วก็ทีมงานน้องนุ่งญาติพี่น้องเพิ่นเดินทางกลับไปบ้านก่อนพี่น้อง ส่วนคนส่องป่าก็สิพาพี่พาน้องย่างเบิ่งบริเวณวัดของบ้านแก่ง ไอ้วัดบ้านแก่งสมบูรณ์นี่ล่ะพี่น้อง เป็นวัดที่มีป่าไม้สมบูรณ์เด้อพี่น้อง แถวนี้นาเดือนตุลาพี่น้องเฮ็ดบวกหลายหลายแถวนี้ ไป ข้างในที่ถวายสังฆทานเมื่อกี้เป็นศาลาการประเรียนพี่น้อง ของวัดบ้านแก่งสมบูรณ์ ส่วนยางมากข้างนอกนี่ก็สิเป็น พระอุโบสถใหม่พี่น้อง สร้างใหม่ กำลังดำเนินการสร้างมาได้ประมาณ2 ปีพี่น้อง ผมก็เคยขอรับบริจาคจาก FC พี่น้องก็ได้มาประมาณหนึงอยู่พี่น้อง แต่ก็ยังบ่ทันแล้วเสร็จดอกพี่น้องยังหลาย เป็นพระอุโบสถใหม่หลังแรกของจังหวัดอุบลก็ว่าได้พี่น้องนี่ การก่อสร้างก็ยังดำเนินการไปเรื่อยๆอยู่พี่น้องตามทุนทรัพย์ที่มีล่ะ จากพี่น้องชาวบ้าน ร่วมบริจาคสมทบทุนแน่พี่น้องเพิ่นก็ก่อสร้างไปเรื่อยๆ ก็ยังขาดงบประมาณหลายอยู่พี่น้อง เสานี่เป็นไม้เบิดเด้อพี่น้องไม้แดงเบิด งามบ่ตานะ ลูกบันไดก็เป็นไม้ดู ไม้ประดู
ใส่ลวดลายขนาดเนาะ
ตอนนี้ก็แล้วไปประมาณ 70-80% แล้วล่ะพี่น้อง แต่ก็ยังขาดอีกงบประมาณอีกหลายเติบอยู่พี่น้องก็สิแล้วเสร็จ สำหรับผู้ที่ริเริ่มโครงการก็เป็นพระคุณเจ้าพระมหาประกาศอริยเมธีล่ะพี่น้อง เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านแก่งสมบูรณ์ แล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบล ตำบลห้วยข่าพี่น้อง เพิ่นได้ริเริ่มโครงการก่อสร้าง วางแผนมากะประมาณ 2-3 ปีแล้วพี่น้อง สำหรับ FC ท่านใดอยากมีส่วนร่วมในการสร้างศาสนสถาน อยากติดต่อกับพระอาจารย์โดยตรงก็สอบถามคนส่องป่ามาได้พี่น้อง ยังขาดทุนทรัพย์ในการก่อสร้างอีกหลายพี่น้อง ไม้แดงเบิด ทั้งหมด 30 กว่าต้นบ่ ก็เป็นพระอุโบสถที่ใหญ่พอสมควรพี่น้อง ใช้งบประมาณก็มหาศาลอยู่พี่น้อง ยังขาดทุนทรัพย์อีกหลาย คนส่องป่าบ่ได้เข้าป่าก็มาในสายบุญพี่น้องมื้อนี้ โดนๆ ทีพี่น้อง เพราะว่าแทบบ่มีเวลาเข้าแต่ป่า ช่วงต้นๆ ที่ก่อสร้างคนส่องป่าก็มีส่วนร่วม โดยใช้แรงนี่ล่ะพี่น้อง ซอยทางวัดอยู่ แต่หลังๆ มาก็เริ่มบ่ได้เข้ามาปานใดพี่น้อง เพราะว่าต้องเข้าป่า เข้าป่าเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งล่ะพี่น้อง <coughs> ส่วนมากก็สิซอยบริจาคเรื่องทางทุนทรัพย์ล่ะพี่น้อง แต่ก็บ่ได้หลาย แค่หยิบมือล่ะพี่น้อง ส่ำกำลังศรัทธา ยังขาดงบประมาณอีกหลายอยู่พี่น้อง FC พี่น้องที่ใจบุญ อยากร่วมสร้างพระอุโบสถก็ติดต่อคนส่องป่าได้พี่น้อง กลับไปบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ มื้ออื่นก็ค่อยพ้อกันอยู่ป่า ถ้าอยู่ดีมีแฮงพี่น้อง มาจากวัดมาฮอดบ้านก็มาทำกับข้าวให้พี่น้องกินอีกพี่น้อง น้องนุ่งลูกหลานมาซอยกันหลายคู่หลายคนอยู่ สาวป๊อปตัวนี้ เห็นข้างหลังไวๆ
เอาตาทิ้ง
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องบาดนี้
เอาตาทิ้งทำไมเรา
ผูกแขนบ่ ผูกแขนคนส่องป่า เอา
มาเด้อ วัดคนส่องป่าให้อยู่ดีแม่
กินน้ำ กินน้ำ
ให้โชคให้หมาน
ขอบคุณครับผม ถ่าย
ที่มานั่งที่ล่ะมานั่งที่ล่ะ ต้องยืดเว้ยไปนั่งสิมานั่งในที่เรา
โอ้ยคือเลย ยืนถ่ายก่อนแม่โอ้ยืน ไปดูตาเลย
โอ้
พี่น้อง งานเลี้ยงก็ยอมเลิกล่าพี่น้องตอนนี้เหลือแต่ยายเกดกับคนสักบากับน้องนุ่งแล้วในกะลาง บอกญาติพี่น้องคนก็กลับบ้านกันเบิดแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้องที่ให้คนส่องปลากับยายเกดมีมือนี่บ่ว่างแน่นอนโลกเนาะ
ความภูมิใจของคนเฮ็ด YouTube
ความภาคภูมิใจของคนทำ YouTube พี่น้อง ก็ขอให้พวกที่ กำลังเริ่มทำใหม่ๆสู่พี่น้องเดี๋ยวก็ได้โลคือยายเกด
สู้ต่อไปจ้า
ต่อไป
เป็นแรงใจให้ด้วยจ้า น้องใหม่
เป็นแรงใจให้น้องใหม่ น้องป๊อบว่าสิเอาโลทอง บ่เอาโลเงินว่าซั่น น้องก็มาซอยในงานทุกงานล่ะพี่น้องตนากับสาวปอบ
ขาดคนบ่ได้ดอก
สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่ล่ะพี่น้องก็รอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้ออื่นพุ่นล่ะพี่น้องในสายเข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่าล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปทำบุญ ยายเกดไอ้หายป่วยนำล่ะพี่น้องแล้วก็ได้โลนำเพิ่นดีใจก็เลยทำบุญนำ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจล่ะพี่น้อง เอาพอกันอยู่ป่ามื้ออื่นพี่น้องในรูปแบบเก็บเห็ดสำหรับคลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ